สัญหาไม่รู้ในผลสวัสดีครับสะเทือนวงการอาคมโซเชียลเผยคลิปอ้านหมอผีขเขมสรสาบแช่งฝั่งไทยแม่ทัพภาคที่สองเพดังเผยคลิปสั่นสะเทือนวงการอาคมหมอผีขเขมรใช้หงพลายสาบแช่งฝั่งไทยแม่ทัพภาคสองขณะที่คอมเมนต์โซเชียลไทยแฮแซลงานนี้ต้องตึ้งหมอปลา ในวันที่25มิถุนายน2568มีรายงานว่าโลกออนไลน์ได้แชร์คลิปคล้ายการทำพิธีไสยศาสตร์ที่มีการอ้างว่าเป็นของหมอฝั่งขเขมรโดยมีการท่องคาถามีการวางรูปของพนโทบุญสินภาคกลางแม่ทัพภาคที่สองนายสนธิลิ้มทองกุลและพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทหัวหน้าพักเสวีรวมไทยในพิธีดังกล่าวด้วย โดยทางแฟนเพจเรื่องเล่าชาวสยามได้โพสตถึงเรื่องดังกล่าวว่าหมอผีขเขมรใช้หงพร์ไรสาบแช่งฝั่งไทยแม่ทัพภาคสองไม่ได้ด้วยเล่เอาด้วยคนไม่ได้ด้วยมนเอาด้วยคาถาวงการวิชาคมสั่นสะเทือนเดือดมีคลิปหลุดหมอผีขเขมรทําพิธีหงพร์ไส่งคำสาบมุ่งเป้าไปที่แม่ทัพภาคที่สองสมทิลิ้นทองคุณ และเสรีพิสทจิ์แต่ชาวเน็ตฝั่งไทยไม่หวัน่นลั่นวิชาต่ำแบบนี้ทำอะไรไม่ได้หรอกในเวลาต่อมาได้มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นจำนวนมากโดยมีทั้งฝ่ายมองว่าเป็นเพียงแค่ความเชื่อและมีหลายคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นในเชิงขำขันเช่นถ้าฝั่งไทยรวมพลังกันจะเอาอะไรมาสู้เราอ่ะอย่าลืมสิไทยมีทุกสาย หลายสาบแบบนี้ต้องเจอกระโถนไปดูพระที่ท่านแม่ทัพอ้อยขอนสูสิสู้เพลนไหวบ่งานนี้ต้องหมอปลาแล้วนะมีแชวนะครับเนตาดูลตัวลิงโกเนตาสลายซอสรบบางพนมเนตาวัดเครื่องโอแรงเอ๋อเนตากลางโยสะอาดกาะพนมเนตาสนูดโซดเดกุมเนตากอกจุ่มพนมตาเมาเนตาเปียมเร็งเตียมเปียมโรเนตาปริโฉมมอปริฝาดเนตาสมุโอตะลองเนตาสานจาวกะปงบาย អ្នកតាគំជ្រៀងកណ្ដាយមីអ្នកតាចន្ទ្រាកំពង់ស្វាយអ្នកតាស្រុកមូងស្ទុំបារាយអ្នកតាកបាឆាយស្បែងមេញជីអ្នកតាបារិនខេតសិមរៀបអ្នកតាស្វាយទៀបខេតស្វាយរៀងអ្នកតាចំខ្សោកស្រុករវៀងអ្នកតាគំរៀងឡាំភ្នំព្រឹកអ្នកតាតាំងគូខេតកំពង់ធំអ្នកតាឯកភ្នំឃុំពងទឹកអ្នកតាបណ្ណន់ពងរំលឹកអ្នកតាដុនលឹកវត្តតហៃអ្នកតាស្រុកព្រំពេជ្រប្រសាទអ្នកតា១0ជួរមេត្រីអ្នកតាអងស្នួរទួលបឫស្រីអ្នកតាព្រែកដីទៀនជីហែអ្នកតាបាធីស្រីសន្ធោ អ្នកតាវត្តគូលស្របសង្កែអ្នកតាតពៅឃុំឃុំដំបែអ្នកតាព្រៃខ្មែរខែវត្តប្រាងអ្នកតាអងជ្រូកផ្លូវជាតិលេខ5អ្នកតាអិនតំនៅត្រៃមង្ហានអ្នកតាស្រុកម្ល័យក្នុងភ្នំរាមអ្នកតាសៀមបាននៅស្ទឹងត្រែងអ្នកតាកច្ឆេះព្រះវិលអ្នកតាស្ងល់ទៀខែតព្រៃគេអ្នកតាទឹកផុសកំពង់លេងអ្នកតាបាក់ខែខែគណ្ដាលអ្នកតាពព ية បទីញញអ្នកតាចុងភ្នះពួជជាខលអ្នកតាសតុកស្រុកចុងកាលអ្នកតាជីច្នោភ្នំដងរែកទៀន ប្រើវិញ្ញាណឲ្យវាអន្តរាយរលីយសັບចូលណាពុទ្ធាំងចុកចាប់ធម្មងចុកចាប់សង្ខារចុកចាប់ចុកចាប់អូរ៉ាចុកចាប់កណិតចុកចាប់តាយសំទៀនចុកចាប់ទាំងអស់អូមមាសិធីស្វហាយៈខ្លាំងអីជាងសែនថ្វាយធ្វើទៅមួយថ្ងៃ10 20ដងថ្ងៃផុត20ដងយូយូវាជ្រាបតលហើយយោនគរយើងវិញកូនចៅ อดเมีนนยนเยอได้ตอบหมายยังคลางคลามพอดมหานกูเจยโยออกจาพบผ่านได้ยังเกิดกตมิจิตศาสนาตะไดมันท่านมีความคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์มาพูดคุยกับนายน,นะครับขอบุณตุกการ,รับชมแล้วพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ